สวัสดีครับ EP ที่ 182 พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือน 3 ปีฉลู ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่า วันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด 1,008 ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง สามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนาย ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน QR Code ที่มุมล่างขวา หรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์จะแถมแผนที่ชีวิต1ดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือน 3 ปีฉลู เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน จะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ คนที่มาเกี่ยวข้องจะเป็นคนดีมีศักดิ์ศรี ถ้าคบคนไม่ดีอาจมีภัยมาถึงตัว คู่ครองคนรักสัมผัสสัมพันธ์กันไม่ค่อยจะได้ ถึงไม่ได้ช่วยอะไรกันมาก แต่ก็อยู่กันแบบญาติพี่น้องได้ เลือกคบเพื่อนให้ดีนะครับ เพราะเวลามีปัญหาก็ไม่ได้ช่วยอะไร ในทางกลับกัน มีเกณฑ์ว่าเพื่อนจะนำความเสียหายหรือนำความเดือดร้อนมาให้ ชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนมีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เข้าใจชีวิตมากกว่าคนอื่นเขา ขอให้ตั้งสติให้ดีไม่ว่าอะไรผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านยังมีอยู่ 4 ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ 4. ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่ 4 ช่วงครับ คือช่วงอายุ 9-10 ขวบ 20-21 72-73 และ 83-84 คราวนี้เรามาดูช่วงที่ดวงตกทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ 9-10 ขวบ 20-21 24-25 39-40 42-43 57-58 61-62 72-73 83 83-84 และ 87-88 ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจดวงกับผมได้ที่ LINE ID 0619642519 ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ